ก็จะทำงานไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็คนในกลุ่มนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มปาดบาวางานมือนะครับ ทั้งหมดกี่ท่านวะ ประมาณ ที่ดูล่าสุดก่อนกลุ่มที่ผมจะดูไม่ได้นะครับ มีอยู่84ท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีทักเข้ามาเยอะเลยนะว่าเอ้ยคลิปที่ ไปย้อนดูมันดูไม่ได้นะครับ อยู่ดีคลิปมันดูไม่ได้ ผมลงคลิปตัวใหม่ไปแล้วก็ยังดูไม่ได้นะครับ ก็ยังดูไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร ผมก็เลยจะสร้างกลุ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวรออดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอช่วงผมว่างนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอช่วงผมว่างสักครู่นะครับ พอดี ช่วงนี้งานมันด่วนนะครับ งานมันด่วนมันเร่งจริง งานมันเร่งเพราะว่ามันมีงานเครื่องมือเข้ามาด้วยครับตอนเนี้ย นะครับ เพจพวกเพจเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือช่างอะไรต่างๆนะครับพอดีเขาสั่งมานะครับสั่งพวกแบบทำฝา แบบที่หลอดอะไรต่างๆนะครับพวกค้นเรือนหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอัดหลอดเข้านะครับทีนี้ เขาสั่งเข้ามาเพื่อที่จะ ไปขายนะครับ เพราะว่าทางผมก็ทำส่งร้านอะไรอยู่แล้วนะครับ ร้านเครื่องมือ นะครับ ใครที่ มีอะไรต่างก็อยากเอาไป จำหน่ายก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะใส่ของไอเสียก่อนละกันนะครับ สุดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เพราะว่ามีกิ๊บล็อกอยู่แล้ว ระยะก็จะทุกอย่างเหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับ เวลาตีเข้าเราจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามัน ฝืนหรือไม่ฝืนนะครับ มันฝืนหรือแน่นคนตีเข้ารู้อยู่แล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวจะเร็วๆนี้แหละนะครับ ผมจะทำกลุ่มใหม่ให้นะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นาน ทำกลุ่มปาดบ่าวางานมือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคลิปก็จะเป็นคลิปใหม่นะครับคลิปแนะนำใหม่ๆนะครับเพราะว่าคลิปเก่าถ้าจะให้เอาไล่มาลงมันผมไม่มีในเครื่องแล้วนะครับ ผมไม่ได้เซฟไปเลยนะครับอันต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ reamer นะครับ reamer เหมือนเดิมเริ่มที่เบอร์ 4.96 ก่อนนะครับ จะทำฝานะครับถ้าจะทำให้มันจบนะ อุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับใช้งบเยอะนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะพอดีผมถนัดแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับแล้วก็ <laughs> มีแต่อุปกรณ์ สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในการที่จะทำฝานะครับถ้าจะปาดบ่าวาล์วแต่งแค่บ่าอย่างเงี้ยนะครับปาดบ่ามันกว้างนะครับวาล์วไม่โยกบ่ามันกว้างบดวาล์วไม่อยู่ ก็ชุดปาดบ่าวาล์วงานมือก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ ปัจจุบันผมยังใช้อยู่ไหมก็ใช้อยู่นะครับในช่วงไฟดับแบบว่า งานช่างหน้าร้านเนี้ยเขามาเร่งนะครับเขาต้องการด่วนเนี้ย ถ้าเป็นมืออาชีพแล้วนะครับปาดถนัดแล้วนะครับใช้บ่อยนะครับ ก็จะเร็วหน่อยนะครับเร็วหน่อย แต่ถ้ามือใหม่อาจจะงงๆอยู่นะครับก็ต้องทำความคุ้นชินนะครับ ให้ถนัดกับเครื่องมือนะครับ ปรับเข้าหาเครื่องมือนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับต่อไปเบอร์ 4.97 ปรับให้ตัวเองเข้าหาเครื่องมือให้ได้นะครับ อย่างเช่นจะเปลี่ยนหลอดนี้ครับดอก reamer ดอกหนึ่งนะถ้าแบบที่ผมใช้นะครับดอกละ600กว่าบาทนะครับ1ดอกนะครับต่อดอกนะ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาท ต่อดอกนะครับถ้าทำแกน 4.5 นะครับแกน 5 มิลอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเบอร์ตั้งแต่ 4.96 ครับ 96 97 98 99 5 มิลนะครับ ที่จะทำฝาต้องมีให้ครบครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยจะทำแต่ฝา Honda อะไรต่างๆเพราะว่าถ้าคุณทำฝาแล้ว ปุ๊บแน่นอนครับงานคุณมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ คุณไม่ต้องหรอกว่าคุณจะทำแค่ฝาตัวนี้ก่อนนะครับไม่มีครับ ถ้าเขารู้ว่าคุณทำฝาได้เขาจะเอามาเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกดนะครับ reamer เวลา reamer ไม่ต้องกด ลืมถอดวาล์วออก ไม่ต้องกดนะ ปล่อยมันลงไปเองเลยนะครับ แรกๆผมก็คิดอย่างนี้นะครับ อันนี้จะพูดให้ฟังไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ ก็ดูไปด้วยเลยนะครับ แรกๆผมก็คิดว่าแหละ เอ้ย ตอนผมทำฝาแรกๆนะครับ ย้อนขึ้นไปเมื่อหลายปีแล้วนะครับ ทำฝาแรกๆผมก็คิดว่า เอ้ย เนี่ย เดี๋ยวทำแค่พวกฝา พวกเวฟ พวกยามาฮ่าที่เป็นแกน 5 มิลก่อนนะครับ ก็ ตอนแรกก็ปาดบ่างานมือนะครับ ก็ปาดบ่างมือซ้ายได้ทั้งคู่ปุ๊บ เอาไปมาเราอยากเปลี่ยนหลอดด้วยแล้วนะครับ ไม่อยากเข้าไปลงกลึงใหญ่แล้ว เพราะว่าไปปุ๊บมันก็ต้องทิ้งไว้วันนึงนะครับ ปาดบ่าพวกนี้ก็ต้องทิ้งไว้วันนึงอีกเหมือนเดิม ซื้อชุดนี้มาพอเจอหลอดหลวมเราทำไม่ได้ เราก็ต้องไปหาเขาเหมือนเดิม เราก็อยากเปลี่ยนหลอดอีกแล้ว เป็นหลอดแอร์ผมใช้ผม reamer หลอดบนสว่านแท่นนะครับ ผมไม่ถนัด ปุ๊บมาผมมาลองบน milling เผื่อมันดีขึ้นนะครับ หนักกว่าเดิมเลยนะครับ ไม่ถนัดหนักกว่าเดิมเลยนะครับ เอาไปมาปุ๊บอ่ะจบที่สว่านมือมาลองสว่านมือเอ้ยสว่านมือใช้ได้ไหมวะก็คิดอ่ะเอาไปมาปุ๊บสว่านมือแม่งใช้ได้ นะครับ สว่านมือใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่พอนะครับ ใช้ดีด้วยนะครับ ใช้ดีแล้วใช้ถนัดด้วยอะผมอ่ะ อันนี้ยังแน่นๆติดๆขัดๆอยู่นะนี่ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ดีเสียเลย แน่นๆติดๆขัดๆผมทำยังไง เหมือนเดิมครับดอกใหม่ ผมมีดอกใหม่1ชุดนะครับใหม่ ผมจะมีดอกไล่นะครับ ดอกไล่4จุดแกน5มิลเงี้ยผมจะมีดอกทั้งหมด3ชุดนะครับ96 97 98 99 5มิลอ่ะ3ชุดนะครับ ก็จะไล่ดอกแรกก็จะเป็นดอกที่ใช้งานหนักๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาไล่นี่เห็นไหม อันนี้ดอกกลางนะครับ ดอกระดับ2อีกดอกหนึ่งก็จะใหม่กว่านี้เลยนะครับ ใหม่กว่านี้เลยเป็นดอกใหม่คล้ายๆดอกแกะกล่องไปเลย แต่ก็ใช้แล้วนะครับ ใช้เก็บผิวนะครับ นี่พอเราเอาดอกกลางไปปุ๊บอ่ะมันลื่นกว่าเดิมไหมเนี่ยลื่นกว่าเดิม ลื่นกว่าเดิมลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแทบจะปล่อยตกอ่ะเดี๋ยวล้างออกล้างออกนี่คือปล่อยตกแล้ว นะครับ ไอเสีย ยังแน่นอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ ไอเสียนี่แน่นไม่ได้เลยนะครับ ให้โยกนิดนึงได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเขาอะโดนความร้อนนะครับเขาโดนความร้อน ทีนี้พอโดนความร้อนเขาจะ ขยายตัวนะครับ โอกาสที่มันจะล็อกอะเยอะนะครับ ต่อให้เราเป็นหลอดน้ำมันก็ตามนะครับ ทำฝาแรกผมก็ทำแค่ตึ๊บพอผมซื้ออุปกรณ์มา ผมก็มาเริ่มอยากทำหลอดแล้ว อยากเปลี่ยนหลอดวาล์วเองนะครับ ก็ซื้อเฉพาะ พวกนี้มา reamer พวกนี้มาซื้อวาล์วมา ซื้อหลอดมา ซื้อหลอดอุปกรณ์ทำมา ลองดูนะครับ ไม่ตอบโจทย์นะครับ ไม่ตอบโจทย์ก็ไปดูตามเครื่องมือเขาอันนี้ลื่นแล้วเห็นไหมลื่นแล้ว ลื่นแล้วนะครับ ลื่นเลยลื่นแบบตกเลยนะครับนี่ ลื่นตกเลยนะ แต่ไม่โยกนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมต้องการแบบนี้โอเคอันนี้ก็เปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากรอลงกลึงนะครับก็ทำแค่ฝาพวกเนี้ยพวกเวฟพวกโซนิกพวกมีโอสกูปปี้นะมาเปลี่ยนหลอดพวกนี้นะครับซื้อหลอดมาแรกๆเนี่ยโอ้ทำพลาดบ่อยมากเลยริมเสียบ้างอะไรต่างๆบ้างริมแล้วหลวมริมแล้วแน่นเกินไป พออีกเบอร์นึงก็หลวมไปจับจุดไม่ถูกอะครับ เราไม่มีที่ปรึกษาด้วยดินะครับก็มั่วลองไปลองมาเสียหลอดไปเยอะครับไม่คุ้มนะครับ ตอนแรกผมท้อเลยผมแทบจะ ไม่อยากทำอะนะครับไม่อยากทำเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะจบงานได้ พอเปลี่ยนหลอดแล้วเราก็ต้องเพิ่มเทคนิคเรื่องปาดงานมืออีกเพราะว่าเปลี่ยนหลอดไปปุ๊บมันจะเอียงอะครับ มันเอียงแรกๆนี่เอียงเยอะเลยนะครับผมเปลี่ยนหลอดเนี่ยเปลี่ยนหลอดเองเนี่ยเอียง แสงนี่แบบรอบอะครับรอบเลยนะครับ รอบเพราะเรายังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งเรา ร้อนวิชา นะครับเราร้อนวิชา แต่เราก็ ฝึกฝนครับทำงั้นจนรู้จุดนะครับก็สามารถซ่อมได้นะครับ นี้เปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ เปลี่ยนหลอดออกมานะครับเวลาเปลี่ยนออกมาเราก็เช็คดูนะครับความแน่นของหลอดนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับดูท้ายวงท้ายวาล์วของหลอดเวลาหลอดขึ้นมาสุดอย่างเงี้ยนะครับนี่มันกลมเสมอสวยงามไหมนะครับตำแหน่งตรงกลมไหมนะครับเนี่ย มันเอียงไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเอียงไปอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนใหม่นะ ผมทำใหม่เลยผมหลอดไม่ตรงนะครับถ้าหลอดตรงก็จะไม่ค่อยเห็นแสงนะครับเห็นนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหม นี่ คนทำฝาประจำเขาจะรู้จุดอยู่แล้วนะครับทำเก่งอยู่แล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้ครับมาเปลี่ยนหลอดให้ดูนะครับเดี๋ยวปาดบ่าจะแยกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลุยเป็นงานจริงเลยนะครับปาดบ่างานมือนะครับก็ เดี๋ยวรอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงเรื่องทางบ้านฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างนะครับผมก็ รอนะครับสำหรับคนที่จะเข้าปาดบ่างานมือนะครับที่ซื้อชุดไปแล้วยังไม่ได้เข้านะครับ ก็เห็นใจอยู่นะครับก็แนะนำ ผ่านส่วนตัวเรื่อยๆอยู่นะครับก็มีอะไรก็ฝึกฝาได้ตลอดเพราะว่าผมก็ยังไม่ว่างทำเหมือนกันนะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอน่าจะคุยกันรู้เรื่องพอจะจับจุดได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญด้วย เราสอนไปก็จริงนะครับผมสอนไปแนะนำไปก็จริงแต่ว่าเราต้องพึ่งประสบการณ์ตัวเราด้วยแล้วก็จับจุดของเราเองด้วยปรับเข้าหาเครื่องมือให้ได้นะครับแล้วคุณจะเก่งเองนะครับ เพราะว่าผมไปดูคนนู้นคนนี้สอนผมก็ทำไม่ได้ครับ มันไม่เหมือนประสบการณ์เรานะครับประสบการณ์มันสอนเราจริงอันนี้คำนี้จริงเลยนะครับ ประสบการณ์มันสอนเราจริงนะครับโอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไปคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปปาดบ่ากันที่นี่ฝากตัวนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจ้าวาซาบิ สวัสดีครับ